เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
แปดนาฬิกาสี่นาทีผู้ป่วยโควิดทั่วโลกเพิ่มขึ้นอีกกว่า หกจุดหนึ่ง แสนสะสมแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก ล้านรายบราซิลอ่วมวันเดียวติดเชื้อกว่า แปดหมื่น ยอดพุ่ง สิบสองจุดสี่ ล้านส่วนสหรัฐป่วยวันเดียวกว่า เจ็ดหมื่น สะสมแล้วกว่า สามสิบจุดแปด ล้านราย แปดนาฬิกายี่สิบนาทีดาวโจนส์ปิดบวกกว่า สี่ร้อย จุดแรงหนุนหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนักลงทุนช้อนซื้อกลุ่มรับอานิสงส์เศรษฐกิจขยายตัวด้านราคาน้ำมันเพิ่มขึ้น แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนายกสมาคมรถร่วมขสมกคาดรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคนใหม่วีรศักดิ์ดูแลงานด้านการบินแทนคนเก่าชี้มาจากสายการเมืองไม่ได้คาดหวังผลงาน ล่าสุด แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีประธานสรทชี้กู้เรือขวางคลองสุเอซช้ากระทบต้นทุนขนส่งเปลี่ยนทางวิ่งค่าใช้จ่ายพุ่งสะเทือนส่งออกในอนาคต
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup